ครับวันนี้เรามาดู อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ อำเภอสุวรรณคูหาก็ได้มาจากถ้ำ สุวรรณคูหาครับ ก็แยกออกมาจาก อำเภอนากลางจังหวัด หนองบัวลำภูนะครับนี่คือสภาพ หมู่บ้านนะครับยังไม่ถึงตัวเมืองนะครับ ลักษณะ ก็จะ มีลักษณะหมู่บ้านอยู่ริมถนนแล้วก็มี ท้องนาด้านหลังนะครับแล้วก็มี ภูเขานะครับ ส่วนคูหาเนี่ยก็ติด กับอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีนะครับ ส่วนคูหาเป็นอำเภอที่มีความอุดมสมบูรณ์ครับ ป่าไม้อุดมสมบูรณ์ ทำไร่ทำนาทำมันสำปะหลังทำอ้อยแล้วก็ มีปลูกยางพาราแล้วก็มีปาล์มบางส่วนด้วยครับ อำเภอสุวรรณคูหาเมื่อก่อนก็เป็น ป่าไม้อุดมสมบูรณ์ครับ ช่วงเมื่อก่อนก็ผกค.ก็มา ปฏิบัติการที่นี่เพราะว่า สุวรรณคูหามันก็ใกล้ประเทศลาวนะครับข้ามแม่น้ำโขงไปก็ประเทศลาวนะครับ ทีนี้เรามาดู สภาพภายนอกตัวอำเภอกันก่อนนะครับ นี่บ้านเชียงไฮ้นะครับ ตำบลกุดพึ่ง อำเภอสุวรรณคูหานะครับ แล้วก็ผ่านมาเทศบาลกุดพึ่งนะครับ ของตำบลอำเภอสุวรรณคูหา อำเภอสุวรรณคูหาก็เลี้ยวซ้ายนะครับ เข้าไปอีก5 กิโล ถึงอำเภอสุวรรณคูหา ก็เป็นอำเภอขนาดกลางนะครับ ความเจริญก็กระจายไป ซึ่งตรงนี้ก็มีความเจริญ ไม่มากเพราะว่ามันยังเป็นอำเภอที่ไม่ใช่เป็นทางผ่าน นะครับ เป็นอำเภอที่ตั้งแยกออกมาเดี่ยวๆ จะสังเกตได้ว่าที่นี่จะมี นาสองฝั่งเลยนะครับ เพราะว่าอยู่ระหว่าง ที่ราบเชิงเขานะครับ เขาที่อำเภอสุวรรณคูหาเป็นเขาภูเขาเตี้ยๆนะครับ ก็เนื่องจากเป็นท้องทะเลในสมัยก่อนนะครับ จะไม่เขาสูงเหมือน แถวจังหวัดเลยนะครับ ภูเขายวงหาก็ประกอบที่ราบ สังเกตว่าที่นาก็จะมีความอุดมสมบูรณ์นะครับ มีบ้านหนองเหลืองนะครับ อีกประมาณ3 กิโลก็จะถึงตัวอำเภอแล้วนะครับ ทางเข้าอำเภอก็ ต้นไม้ร่มรื่นนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นครั้งแรกที่ผมมาเหมือนกันนะครับ อำเภอสุวรรณคูหาเนี่ย ได้ยินชื่อมานานแล้วครับ แต่ไม่เคยมา ก็ห่างจากตัว หนองบัวลำภูไกลพอสมควรนะครับ นี่นะครับ ถ้ำสุวรรณคูหา 7 กิโลนะครับ นี่ครับถนน ค่อนข้างสูงเนื่องจากผ่าน ที่ลุ่มนะครับ นี่ครับ เริ่มเข้าตัวอำเภอแล้วครับ ครับแล้วเข้ามาตัวอำเภอสุวรรณคูหานะครับ ก็เป็นอำเภอที่ ขนาดกลางนะครับไม่ใหญ่มาก แต่ก็ ดูความคึกคักสูงนะครับ ดูจากปริมาณรถปริมาณร้านค้านะครับ ธกส.นะครับ เข้ามามีศูนย์รถมอเตอร์ไซค์ ข้างหน้าก็เป็น ตลาดแล้วก็ร้านค้านะครับ โรงเรียนอนุบาลสุวรรณคูหา มีโรงเรียนอนุบาลด้วยนะครับ หน้านี้คือเป็นโรงพยาบาล สุวรรณคูหานะครับ ใหญ่นะครับโรงพยาบาลสุวรรณคูหาเนี่ย เทศบาลตำบลสุวรรณคูหานะครับ นี่นะครับแล้วก็ขับมาเรื่อยๆตามถนนผ่ากลาง ตัวอำเภอนะครับ มาเริ่มเข้าสู่ตัวเมืองแล้วนะครับ ตัวเมืองก็ นู่นนะครับคึกคัก มีตลาดอยู่ด้านล่างด้วยนะครับ ถือว่าคึกคักครับอำเภอสุวรรณคูหาเนี่ย นี่เราผ่านกลางเลยนะครับ ผ่านกลางตัวอำเภอเลยโอ้โหคึกคักมากครับมีร้านทองด้วย ไม่ธรรมดาครับ ถอนคำพูดเมื่อกี้ว่าอำเภอขนาดกลางเป็นอำเภอขนาดใหญ่นะครับนี่ ใหญ่ครับใหญ่ ดูนะครับใหญ่ดูกิจการค้าขาย ร้านขายของ นะครับ บ้านเรือนหนาแน่นนะครับ เราขี่มาถึงชานเมืองแล้วนะครับ ขี่มาเรื่อยนะครับมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ไม่คิดว่าจะใหญ่นะครับใหญ่จริงครับอำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภู ทางต่อไปข้างหน้านี่คือไปอำเภอน้ำโสมนะครับ วัดสุวรรณารามนะครับนี่ครับ โอ้ ก็คือสมแล้วคืออำเภอสุวรรณคูหาเนี่ยเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดหนองบัวลำภูเมื่อก่อนเป็นอำเภอที่ มีความอุดมสมบูรณ์ไม่ว่าป่าไม้ นะครับแล้วก็ ทรัพยากรธรรมชาติอุดมสมบูรณ์แน่นอนแล้วก็ อาชีพหลักคือทำการเกษตรนะครับ อำเภอสุวรรณคูหาเป็นอำเภอที่ใหญ่ แล้วก็อุดมสมบูรณ์ครับ นี่ครับต่อไปจะเป็นอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรนะครับ เชื่อมกันนะครับระหว่างอำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภู จริงๆเมื่อก่อนหนองบัวลำภูก็เป็นส่วนหนึ่งของอุดรเพิ่งแยก ตัวมาจากอุดรเพราะฉะนั้น อำเภอสุวรรณคูหาก็เป็นส่วนหนึ่งของ อุดรเมื่อสมัยก่อนนะครับ ความเจริญก็ยังยาวมาต่อเนื่องนะครับ เอาให้ท่านดูนะครับ ผมก็มาครั้งแรกเหมือนกัน อำเภอนี้นะครับ ยาวไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภู ทีเราก็มาดูตัวตลาดของ อำเภอคูหาสวรรค์จังหวัดหนองบัวลำภูอีกทีนะครับ นี่ครับเริ่มเข้าแล้ว เป็นตลาดที่ใหญ่ครับ เจอไปรษณีย์เลยครับที่แรกเรามาจาก ถ้ำสุวรรณคูหานะครับย้อนกลับ ออกจาก ตัวของอำเภอนะครับ นั่นก็เป็นทางอีกทางหนึ่งนะครับเราจะไม่เข้าไปนะครับ จะไปเส้นหลัก โอเคนะครับ อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภู ใครที่ไม่เคยมาก็ลองดูนะครับ สำหรับผมก็มาครั้งแรกก็ถือว่าอำเภอใหญ่ครับ มีความเจริญนะครับ